ถ้านายเนี่ยทาง skin ไม่ได้อะ
เนี่ยแม่น ของลูกข่อยเฮ็ดให้ข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยบ่เก่งเทคโนโลยี
เดี๋ยวเราให้ดู เราใช้แอปนี้นี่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 แอปนี้
อีหลีดิ
เลื่อนออกมานี่
ครับ
อ่ะกดให้ดู
โอ้ต้องได้ข่อย
ไม่ต้องสมัครอะไรเลย
โอเค
โคตรง่ายอ่ะกดเข้าไป
แล้วเดี๋ยวบ่ได้เข้าใส่
นี่ ระหว่างนี้ก็รอ
เขาไปหาอย่างหาข่อยบ่
กดไปที่รูปนี้
เออ
นี่ โชว์ skin ตั้งเยอะ
บอกอามกู กู
เดี๋ยว
อีหลีกู
นี่ skin นี้ที่เราเอาให้นาย
บอกจะบอกว่า
พิมพ์ ไปโหลดมาเลย
เพิ่มพิมพ์เป็นเพื่อน
เออ
ข่อยทักไปแล้ว
เราแนะนำแอปดีไว้ให้นะ
เออข่อยข่อยข่อยสิเพิ่มกับเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยทักไปไหมข่อยทักไปไหม
เนี่ยแอป skin ตัวละครผู้ชายเนี่ย
เออ
หาเราโหลดได้เนี่ย
ว่างั้นมันก็แจ้งเตือนมาแล้ว เออลูกพี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งในไลน์เนี่ยพี่ไอ้เสื้อผักอ่ะลูกพี่ลองเบิ่งดู
โอ้โห มันโคตรแบบเอ่อ มันค้างนะ ไม่เป็นไร
ไอ้เดี๋ยวลูกพี่เบิ่งเบิ่ง เบิ่งในไลน์ก่อนละเดี๋ยว
นี่ไง อันนี้แหละที่เราใช้อยู่
เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวมาคุยกันเพราะว่า
โหลดเลยพิมพ์